ตก อืม อืม สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พามาหมาย เปิดซิงนะครับ หมายในห้วยตะวันออกนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่ยางงัว นะครับเพิ่งเปิดเนาะ ทำการบอมได้ สองวันนะครับ ก็เห็นเม็ดปากออกกันนะครับ วันนี้พานานามาตกชิงหลิว ระยะ สามจุดหก เออระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ วันนี้ตกเป็นแบบไม่ตายนะครับ ตะกั่วเบาๆเลย เหยื่อก็ ตอนเช้านี่ก็จะเป็น ผงๆก่อนนะครับ โดยจะเหยื่อเป็นไฮเกตพลัสนะครับ แล้วก็ พาเหยื่อ โดยใจบะเป้า อบนะครับ บะเป้าอบแห้งนะครับมันจะเบาๆหน่อย มันจะ แตก กระจายนะครับ โล่นะครับพวกป่าเข้ามา ต่อมอาหารนะครับ สำหรับหมายนี้น้ำก็แห้งลงไปนะครับจากหมายเดิม ข้างๆนะครับ แห้งลงไปประมาณห้าสิบเซนนะครับน้ำก็เหลือประมาณเมตรครึ่ง นะครับก็เลยต้องใช้ระยะ ยาวหน่อยหนึ่งเป็นระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ ก็จะได้เดียวไปลุ้นผลงานกันนะครับผม ก็จะตั้งไว้ประมาณ สามข้อ ห้าข้อนะครับ ทุนก็จ้างไว้เป็นตะกัวเบาๆนะครับ จ้างตะกัวไว้โผ หนึ่งข้อนะครับ ไม่ตายตะกัวเบาครับผมระยะ ห้าจุดสี่ เหยื่อไฮเกตพัดนะครับตะขอ ศูนย์จุดแปด นะครับชิงยาว ห้าเซนกับเจ็ดเซนนะครับ โอเคครับผม ไปติดตามชมผลงานเลยครับโอเคนะครับนั่นนะนี่ นี่เราก็ตั้งไว้ หนึ่งข้อสีนะครับ ถ้าเห็นก็จะ เห็นว่าตะกัวยังลอยอยู่นะครับ จะตกเป็นแบบ ไม้ตายตะกัวเบานะครับ ระยะ ห้าจุดสี่ ครับ โคตรยาว ดูสิจะมีตัวไหมนะครับสำหรับอ่างแม่ยางงัววันแรกโอเคครับวันนี้ ขึ้นมารอบเที่ยงนะครับ เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับเกิดเป็นเหยื่อ ไฮเกตพลัสนี่ นี่เขาผสม มะพร้าวอบตัวนะครับ มันเป็นไม้ใหม่นะครับก็ พยายามจะเรียกฝูงปลานะครับนี่ หมายนี้จะขยับจากหมายเก่ามานิดหน่อยนี่ โอเคครับ แตกแล้วครับ โอ้โห สองวัน โนเซฟ ครับท่านผู้ชม โนเซฟ ถอนสุดดอกเลย โอ้ยี่สก นี่ครับ นั่นนะกำลังแตก กำลังแตก ยี่สกน้อย นี่ครับติดนี่น้อยเดียวครับ ไม่ตายเบาๆ กำลังไหลไม่แรงนี่นะครับ โดนสองขอนี่ ชิงสั้นมาก ไม่ตายอ้ออ ยี่สก ไหลเว้นเว้น เดี๋ยวผมน่าจะ จอมแบบสัก สองสามไม้นะครับเหยื่อก็จะหมดละ นี่ นี่ กำลัง ได้ตัวแรกเลยครับวันนี้จะไปอีกบ้านแล้วเนี่ย ดู กำลังมาไหล เพิ่งบอมได้สองวันนะครับหมายนี้ กำลังบอมลำ ได้สองวันดู ยี่สกไซส์เหมาะๆเลยครับ ตัวประกัน เหนื่อย จริงๆ อาหารนวด นิ่มๆเลยนะครับนวดอ่อนมากเลย ตะกี้อาหารมันแข็ง มันตกข้อเดียว กึ่งข้อยึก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  นี่ผมเปลี่ยนมาเป็นแบบ อ่อนเลยนะแฉะเลย โยนยากหน่อย ยิง ยิงเข้าไปในรังเลย ตก อืม อืม รู้เรื่อง รู้เรื่อง
เต็มกลางหลังเลยครับ
สองขอ
ขอหลังไง <laughs> ขอแรกเต็มแปกครับ
อืม รู้เรื่อง ยี่สกครับ
ซก น้อย
ยี่สกน้อย ตัวที่สอง
เออเป็นว่ามันบันเทิงอย่างนี้ดู เพราะว่าดังเฟียดเนี่ย
โอ้หลุดละ
ฮะ
ถือว่าเข้าแล้วดี อ่านะครับ ยี่สกตัวที่สอง ฝากไว้ก่อนตัวใหญ่ นี่ครับ ยี่สกไซส์เหมาะๆเลยครับ ไม้ใหม่ครับไม้ในห้วยตะวันออก ผลงานเหยื่อไฮเกตพลัสครับนี่ ปั้นเม็ดนิ่มๆเลยครับ ตัวที่สอง อร่อยนี่ หมดเวลาละ
เก็บเรื่อยๆ
แจ๋ว รอลุ้น วันต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว กินป้อนแรก กินตั้งแต่สี่โมง สี่โมงห้าโมงหกโมง แต่คุยติดแค่สองตัวนะครับ มันกินเบามากเลย กินเบาลงยิบยิบยิบแล้วก็ตกปุ๊ดบตัน เมาเงอ ฮ่า โอเคครับวันนี้พอแค่นี้ก่อน โอเคครับนั่นนะ ตอนนี้ก็ถึง ช่วงสุดท้ายนะครับของทริป เปิดซิงหมายใหม่ของเราแล้วนะครับนี่ ทางลงก็จะสูงนิดนึง นี่ นั่งร้านจะอยู่นี่นะครับ ประจำเลยตอนนี้ครูเดียวก็เข้าประจำการแตน เดียวตกเป็นสปิวหน้าตั้งนะครับขอเดียว ขอใหญ่มาก ผมก็เกือบบรอดครับวันนี้ได้สองตัว ปลายี่สก เอา ใส่กระชังคู่เดียวกระชังก็ไม่ได้เอามา <laughs> นึกว่ามันจะบกินนะครับก็ หลายช่วงแรงนี่นะครับสองตัว ถือว่าโอเคอยู่ กำลังบอมได้สองวันนะครับ สำหรับใหม่ เอ่อในห้วยนะครับอ่างแม่ยางงัวฝั่งตะวันออกนะครับนี่ผลงาน ปลายี่สกของเราสองตัว นี่ ไซส์แวนนะครับนี่เป็นตัวประกันให้คู่เดียวกัน สองตัวปลายี่สก เดี๋ยวรอลุ้นไซส์ใหญ่เข้านะครับนี่ ไม้เลย ตั้งหน้าจะเป็นไม้นะครับนี่ สองข้างเลยเป็นไม้ ต้องเสี่ยงดวงเอานะครับคู่เดียวอยู่กลางคืนก็ใจ เป็นคอห่วงนะครับเบอร์แปด อย่างใหญ่เลย ฝากผลงานนะครับเหยื่อไฮเกตพาดตัวนะครับ สำหรับใหม่แองไม่ยังงวนนะครับ ลองหาซื้อหาใจกันดูนะครับที่ร้านก็มีจำหน่ายแล้วครับผม ฝากกดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจตัวไว้ เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้านะครับผมถ้าคุณชอบตกปลาเราคือเพื่อนกันครับผมสวัสดีครับ